บทอธิษฐาน แก้ของอวิชชา คุณไสย มนต์ดำ ให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม และตัดกรรมจากผู้คิดร้าย ก่อนกล่าวบทอธิษฐาน ให้นั่งสมาธิให้จิตสงบตามเวลาและกำลังที่ตัวเองสะดวก เสร็จแล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วอธิษฐานจิตดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ถือสมาธิกรรมฐานนี้ ให้จงถึงแก่เจ้าของกายสังขารของข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด และถึงแก่เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา และขอให้จงถึงแก่กายสังขารและดวงจิตของผู้ที่คิดการไม่ดีกับข้าพเจ้า ผู้ที่คิดทำลายข้าพเจ้า ทั้งทางตรง ทางอ้อม ในด้านของกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม และในด้านสิ่งที่มองไม่เห็น คุณไสยมนต์ดำอวิชชา ขอให้เขาจงได้รับบุญจากข้าพเจ้าไป และขอให้เขาผ่อนปรนการจองเวรจองกรรม หรือโกรธเคืองข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้ อากัปกิริยาอาการที่ไม่ดี ที่ข้าพเจ้าเป็นอยู่ทั้งหมดทั้งปวง ที่ไม่ใช่วิสัยปกติของข้าพเจ้า และที่เกิดจากคุณไสยมนต์ดำ ขอให้จงระงับ ยุติ นับแต่บัดนี้ โดยมีพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เป็นไตรสรณคมอันประเสริฐของข้าพเจ้า เป็นเกราะคุ้มครองป้องกันภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 อธิษฐานจบให้กรวดน้ำใต้ต้นไม้ใหญ่